Teacher as Learners ในวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปสู่ห้องเรียนประวัติศาสตร์ในช่วงของสงครามโลกครั้งที่ 2 จะสนุกและน่าตื่นเต้นมากน้อยขนาดไหนไปรับชมกันได้เลยครับ
Straight line, please. Right, parents, we have to leave in precisely 2 minutes. We understand this is an upsetting time, but if you'd make the goodbyes as short and sweet as possible, please, and then we will take them to the safety of the countryside. So please say your fond farewells. Be brave, children, be brave. Straight line, please, 5BP. Okay, when we go into the classroom, we are going to be getting straight onto the train. You will have set places on the train. I would like you to listen very carefully. Okay, on we go. The first children that I would like to get onto the train are Sissy, Isaac, Lizzie and Hazik. And if they could sit in this carriage, please, quickly. Making cross-curricular links between subjects that the children are studying
การบูรณาการ เนื้อหาวิชา ต่างๆจะทำให้นักเรียนเข้าใจเนื้อหาได้ลึกซึ้งขึ้น
is a good way to cover a subject in greater depth, therefore making the learning more meaningful and memorable.
และจะทำให้การเรียน รู้มีความ หมายและน่าจดจำ มากขึ้นค่ะ เราจำลองวันอพยพ
We held an evacuation day.
ขึ้น เพื่อช่วยพัฒนาทักษะการพูด การฟัง การเขียน และการออกแบบและเทคโนโลยี และช่วยให้เด็กๆเข้าใจมากขึ้นว่าชีวิตเด็กในช่วงสงครามโลกครั้งที่2เป็นยังไงกันบ้าง ครูอยากจะให้
Now, I want you to think about
นักเรียนลองนึกย้อนว่าเรารู้สึก อย่างไรกันตอนที่ต้องบอกลา
how you felt
พ่อแม่
when you had to say goodbye to your parents, not knowing when you were going to see them next,
โดยที่ ไม่รู้ว่าจะเจอกัน อีกเมื่อไหร่ ไม่รู้ว่า ท่านจะปลอดภัยในเมืองที่ เราจากมาหรือ
not knowing whether your parents would be safe left in the city behind you.
เปล่า ดังนั้น ถ้าครูไปแตะบ่าใคร
So if I come round and tap you on the
แล้วก็ มีกิจกรรมหนึ่งที่ทำได้ก็คือ แตะบ่าบอกความรู้สึก เพื่อให้นักเรียนเข้าใจความรู้สึกของผู้อพยพสมัยสงครามโลก รู้สึกยังไงบ้างจ๊ะ
หนูรู้สึกเสียใจค่ะ
หนูคิดว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับหนูบ้าง
หนูคิดว่าจะไม่ได้เจอแม่อีก ผมจะร้องไห้ฮะ
ครูมั่นใจว่าหลายๆคนเคยเดินทางไกลไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรถยนต์หรือว่ารถไฟ นักเรียนเล่นเกมหรือว่าทำกิจกรรมอะไรกัน ว่าไงจ๊ะแนท่าน
ปกติผมจะมองท้องฟ้า แล้วก็ดูว่าเมฆเป็นรูปอะไรอยู่ในตอนนั้นนะฮะ
แม่ผมมีเกมกระดานที่มีหมากตัวเล็กๆมันมีประโยชน์มากเลยครับถ้าเมื่อไหร่ที่ผมเบื่อผมก็จะเล่นมันครับ
พอมีไอ้น้ำมาเกาะหน้าต่างผมก็จะเอานิ้ววาดรูปครับ
ยกมือขึ้นนะจ๊ะถ้าคิดว่าเด็กๆช่วงสงครามทำแบบนั้นได้พวกเขาคงจะวาดภาพบนกระจกได้ถ้ามีไอ้น้ำเกาะนะเป็นเกมที่เยี่ยมมากจ้ะต่อไปครูจะสอนเกมช่วงสงครามโลกครั้งที่สองชื่อว่าเกมเต่าทอง
Why not play?
เราลองให้เด็กๆเล่นเกมที่เด็กสมัยนั้นเล่นเวลาที่ต้องนั่งรถไฟนานๆก็ได้ด้วยนะคะ
Here we are, a genuine
เกมจริงๆสมัยสงครามโลกเกมเต่าทองรอบแรกอยากจะรู้ว่าใครจะชนะต้องได้สองถึงจะเริ่มได้นะเอาละจ้ะเตรียมตัวระวัง เริ่ม
It's like a long train. Okay.
ครูจะให้เวลา2 นาทีเท่านั้น ก่อนที่คนจะมาเลือกพวกเธอ ให้เล่าให้เพื่อนๆข้างๆฟังว่า ครอบครัวที่เราเพิ่งจากมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะ การที่เราให้เด็กๆจับคู่คุยกันจะทำให้พวกเขาได้พัฒนาความคิดในบรรยากาศที่รู้สึกว่าปลอดภัย
My dad, because he really helped me in my education. I miss my brother and my mum.
หมดเวลาแล้วทุกคนนั่งตัวตรงเข้ามากันแล้วนะ
Not enough muscle on that one there, townsfolk. Where are you from? Bristol? You ever done any proper work?
Oh, you look like a strong lad. Oh, yeah. Yes. Me.
Could you show me your sweeping technique? Could you just put your back into it a little bit more? Yeah, I'll take that one.
Take that one, okay.
Yes, thank you. I can only take four. I can't afford any.
Wave goodbye to your friends.
ครูอยากให้พวกเราคิดว่า
In your head,
เราผ่านประสบการณ์การอพยพที่ดีหรือมีประสบการณ์ไม่ดีตอนนี้ให้ทุกคนหลับตาด้วยนะ
whether you are having
เอาล่ะลองดูจ้ะ ทุกคนหลับตา
close their eyes.
เอาละลืมตาได้นะ
You are now
วันนี้เปิดเทอมวันแรกที่โรงเรียนใหม่ในชนบท ที่นี่ไม่ใช่ห้องเรียน แต่เป็นสนามเด็กเล่น
no longer a classroom, it's
ครูอยากให้ทุกคนจินตนาการว่า เราจะได้เจอเพื่อนๆจากโรงเรียนเดียวกัน เจอกันเป็นครั้งแรกหลังจากถูกอพยพ ตอนนี้กริ่งดังแล้ว ตึงตึงตึงเอาเลย เข้าไปทักเพื่อนเลยจ้ะ
I'm an only child again, so I have so many jobs to do. I get to go and climb up the trees and pick the apples.
ขณะที่เด็กๆเล่นตามบทบาทสมมุติอยู่ เราก็เดินไปรอบๆห้องได้ เพื่อจะประเมินการพูดและการฟัง เช่น เด็กๆเข้าใจประเด็นที่ซับซ้อนผ่านบทบาทสมมุติได้ไหม
Was like so mean to them, and they want them.
ครูอยากให้เราจินตนาการว่าเราต้องเขียนจดหมายไปหาพ่อแม่ที่เราจากมาเมื่อเช้า เพื่อจะบรรยายว่าการบอกเด็กๆว่าเราจะส่งจดหมายไปถึงผู้ปกครองจริงๆ จะทำให้เด็กๆมีผู้อ่านและก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ ทีนี้ใครบอกครูได้ไหมว่าเราจะเขียนประเภทไหน เวลาที่เราเขียนจดหมาย เราจะเขียนแบบไหน เราจะเขียนเล่าเรื่องวิธีทำหรือว่าจะเป็น
การบรรยายใช่ไหมฮะ
ถูกต้องจ้ะเก่งมาก สิ่งสำคัญที่ต้องทำเวลาเขียนบรรยาย หรือว่าเวลาที่เล่าเรื่องคืออะไรจ๊ะ
ต้องเรียงตามลำดับเวลาใช่ไหมครับ
เยี่ยมมากจ้า
และก็ใช้รูปอดีตกาลด้วย
เก่งมาก
You can use tea bags to create
เราอาจจะใช้ถุงชาทำให้กระดาษดูเก่า จะช่วยให้เวลาเขียนพวกเด็กๆจะรู้สึกว่าเขาย้อนยุคกลับไปได้จริงๆ นี่กระดาษสมัยสงครามโลกนะจ๊ะ เบามือหน่อยนะ มันเก่ามากเลย เราจะบรรยายการเดินทางโดยรถไฟของเรายังไงดี มันคงจะน่าเบื่อแย่เลยถ้าเราเขียนแค่ว่าเราขึ้นรถไฟแล้ว6 ชั่วโมงต่อมาเราก็มาถึงเดวอน เราไม่ได้บอกพ่อแม่เลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราพบเจออะไรอีกบ้างระหว่างการเดินทาง
อาจจะเป็นวิวข้างทาง เสียงรถไฟ รถไฟหน้าตาเป็นยังไง หรือว่านั่งข้างใครฮะ
ตลอดช่วงเช้าเด็กๆได้สวมบทบาทเป็นผู้อพยพสมัยสงครามโลก เด็กๆจึงมีแนวคิดและประสบการณ์ส่วนตัวที่นำมาใช้เขียนจดหมายได้ การเรียนรู้แบบนี้เหมาะกับเด็กที่เรียนรู้ผ่านการมอง และการเคลื่อนไหวเป็นพิเศษ ครูจะปล่อยให้แต่ละคนทำงานเดี่ยว ให้เขียนบรรยายให้ยอดเยี่ยมเลยนะ อย่าลืมนะว่าจดหมายฉบับนี้จะต้องใส่ซอง แล้วส่งไปรษณีย์ให้พ่อแม่จริงๆนะ นี่เป็นโอกาสที่จะอวดว่าเรารู้อะไรเกี่ยวกับการเขียนบรรยายบ้าง แล้วก็เราเขียนได้ดีแค่ไหน ถ้าเราไม่บอกว่าให้เขียนจดหมายยังไง หรือว่าใส่เนื้อหาอะไรบ้าง เราก็จะใช้จดหมายพวกนี้ประเมินพัฒนาการทางการเขียนของเด็กๆได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
A gold star for that, because that is including thoughts and feelings, isn't it?
เราอาจจะใช้ดาวทองหรือว่ารางวัลอื่นๆเพื่อให้ข้อมูลป้อนกลับไปกับเด็กแต่ละคนว่าเขาพัฒนาขึ้นแล้วหรือว่าทำได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้แล้ว
ถึงคุณพ่อคุณแม่ ผมรู้สึกไม่สบายเลยที่ต้องจากพ่อแม่มาเมื่อเช้า เพราะผมไม่รู้ว่าจะเจอกันอีกไหม เขาต้อนให้เราเดินขึ้นรถไฟให้เร็วที่สุด ผมทิ้งตัวลงบนที่นั่งของผมอย่างลังเล มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งชื่อแจ็ค ดูเป็นคนดี เขาบอกว่าอยากอพยพไปอยู่ในฟาร์มที่เจ้าของยิ้มตลอดเวลา สุดท้ายนี่คือเรื่องราวของวันที่เหนื่อยมากของผม รักวิลเลียมปลอหวังว่าจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับ
บางคนฝากรอยจูบไปด้วยน่ารักมากจ้ะเอาเร็วๆเข้าคิดถึงท่านด้วยนะขอให้ท่านปลอดภัยนะ
No. This afternoon we're going to be building
บ่ายนี้เราจะสร้างแบบจำลองหลุมหลบ ภัยทางอากาศกัน
some model Anderson shelters.
ค่ะ
But before we actually build model ones, replica ones,
แต่ก่อนที่เรา จะไปสร้างแบบจำลองเราจะดูรูปหลุม หลบภัยของจริงกัน ก่อน
I want us to have a look at some.
การบูรณาการระหว่างกลุ่มสาระการเรียนรู้พัฒนาทักษะและทำให้นักเรียนเข้าใจหัวข้อนั้นๆลึกซึ้งยิ่งขึ้นในบทเรียนนี้ฉันสอนการออกแบบและเทคโนโลยีในวิชาประวัติศาสตร์และนอกจากนี้ก็ยังเพิ่มเรื่องของวิทยาศาสตร์เข้าไปอีกนิดหน่อยด้วยเช่นกันค่ะ ทีนี้ใครบอกครูได้บ้างว่าเราอยากได้วัสดุที่มีคุณสมบัติแบบไหนแบบหนักๆหรือว่า แบบ
ป้องกันไฟได้ค่ะ
เลือกคำได้เก่งมากจ้ะ เราอาจจะใช้คำศัพท์วิทยาศาสตร์ในวิชาออกแบบและเทคโนโลยีก็ได้เพื่อให้นักเรียนทบทวนเรื่องคุณสมบัติของสสารในบทเรียนนี้นักเรียนได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกใช้คำเช่นดัดได้และกันไฟอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ผมว่าควรเป็นทรงโค้งเพราะเป็นรูปทรงที่แข็งแรง หรือทรงสามเหลี่ยมก็น่าจะได้เหมือนกันนะฮะ
ลอนนี่ว่าไงจ๊ะ
ต้องยืดหยุ่นได้ค่ะ
โอ้มีใครรู้จักคำที่มีความหมายเดียวกับคำว่ายืดหยุ่นแต่ขึ้นต้นด้วยดอเด็กบ้าง
I introduce you.
ครูจะบอกให้นะคำว่าดัดได้ไงล่ะมันคือการที่เราเปลี่ยนรูปร่างมันได้
Pairs. You can go over
ตอนนี้ให้จับคู่กันแล้วก็ไปที่โต๊ะนะจากนั้นก็เลือกวัสดุ ครูจะปล่อยทีละครึ่งห้อง เด็กๆจะได้เข้าไปหยิบวัสดุที่จะใช้ทำแบบจำลองได้
recycled material.
เราใช้วัสดุรีไซเคิลที่ถูกและหาง่ายหรือขอวัสดุเหลือใช้จากผู้ปกครองค่ะ
You've been a superstar. Cut it for this.
การใช้ของรีไซเคิลจะสอนให้เด็กๆรู้ว่าของบางอย่างที่ไม่ใช้แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ได้ แถมยังส่งเสริมนโยบายโรงเรียนสีเขียว ที่ส่งเสริมให้เด็กๆห่วงใยสิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย เราจะแน่ใจได้ยังไงว่าการทดสอบเป็นมาตรฐานเดียวกัน เพราะถ้าทดสอบด้วยวิธีต่างกันผลที่ได้ก็จะไม่เที่ยงตรง อาฟิบี้
วิธีที่หนึ่งก็คือปล่อยลูกบอลจากระดับความสูงเดียวกันค่ะ เพราะถ้าต่ำกว่า
เราบูรณาการวิทยาศาสตร์ได้โดยกระตุ้นให้เด็กๆคิดว่าจะทดสอบแบบจำลองอย่างไรให้เที่ยงตรง
5, 4, 3, 2, 1. Oh, look, if you let go. Slightly damaged, but it didn't completely. 2, 1. Oh, <laughs> it bounced off. Would you change the materials?
เราจะเปลี่ยนวัสดุไหม
Would you say, no, I wouldn't use the same materials again?
ใครจะ ไม่ใช้วัสดุ นี้อีกแล้ว หรือว่า ใครจะไม่เปลี่ยนว่าไงจ๊ะซิซี่
Or would you change them? Sissy?
หนูคงใช้ วัสดุเดิม แล้วมันค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นแล้วก็ ใช้ง่ายนะคะ <laughs>
การประเมินเป็นส่วนสำคัญของกระบวนการออกแบบค่ะ นักเรียนจะต้องได้คิดว่าเขาทำงานได้สำเร็จหรือไม่ และต้องคิดว่าจะทำอะไรต่างออกไปถ้าจะทำอีกครั้งหนึ่ง
What does that mean?
บทเรียนนี้ฉันใช้เวลาครึ่งวันบ่าย แต่ถ้าอยากพัฒนาทักษะกระบวนการการออกแบบอย่างเต็มที่ เราอาจจะใช้เวลาทั้งคาบทำทีละขั้นตอน เช่นให้เวลาทั้งครึ่งวันบ่าย ระดมความคิดเพื่อการออกแบบ
Design. You've got 12 minutes. If you're really quick, you might have the time to make another one.
การเรียนรู้แบบบูรณาการเนี่ยทำได้ไม่ยากเลยนะครับ แถมยังสร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆ ได้อีกด้วยนะครับ และเด็กๆ ก็ได้ฝึกทักษะด้านต่างๆ ไปในตัวอีกด้วย น่าเสียดายจริงๆนะครับที่รายการของเราในวันนี้เวลาหมดลงแล้ว ในรายการตอนหน้าเราจะมาคุยกันว่าเราจะนำไปใช้ในบริบทของไทยได้อย่างไร วันนี้ผมต้องขออพยพไปกับเด็กๆก่อนนะครับ สวัสดีครับ